อลังการสุดยิ่งใหญ่ สินค้าถูกใจไม่ควรพลาด ตลาดไนท์อินโดจีน คนทำกินตอนค่ำคืน เดินกิน เดินเที่ยว เดินช็อป ยามค่ำคืนชาวกัมพูชา ณอินโดจีนโรงเกลือ ทุกวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ เริ่ม 1 เมษายน 64 เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน สินค้าดีราคาถูกใจ มีมาจำหน่ายสุดครบครัน เลือกซื้อสินค้าจากโรงงานโดยตรงราคาถูกมากมายนำมาขายเต็มพื้นที่ อาทิเสื้อผ้า แฟชั่น รองเท้า กระเป๋า gift shop สินค้า handmade เครื่องใช้พลาสติก เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ประดับยนต์ เครื่องเสียงบ้าน เครื่องเสียงรถยนต์ สินค้าดีมีคุณภาพทั้งมือหนึ่งมือสอง และของกินของใช้อีกมากมาย อย่าลืมเที่ยวสนุกสินค้าถูกใจ ยิ่งใหญ่แบบนี้ไม่ควรพลาด ทุกวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์เรามีนัดกันที่ตลาดไนท์อินโดจีน คนทำกินตอนค่ำคืน เดินกิน เดินเที่ยว เดินช็อป ยามค่ำคืนชาวกัมพูชา เริ่ม 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ประเดิมนัดแรก 1 เมษายน 64 เป็นต้นไป สนใจพื้นที่ค้าขายจองด่วนที่เฮียพิเชษและเจโอ โทร 065-897-9333 094-572-3999 และ 062-884-9888 รับประกันความยิ่งใหญ่อลังการ